ลองเปิดขึ้น โหเต็มเลยโอ้ลูกมันเนี่ย
โอ้นี่หนู
โอ้
โอ้ลูกหนู
ลูกหนู
โอ้โหรถมันเคยขับนะเนี่ย
มันคือ มันกัด
มันทำรังเลย
ทำรังเลย
ทำรังอย่างนี้เลย
แม่มันอยู่ไหนนะ
ไม่รู้แม่มัน
โอ้
อือหือ
เอาออกเลยครับเอาออก เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่
มีถังมีอะไรมาใส่ไหมครับ
เอากล่อง
รถมันเคยครับ กัดทะลุหมดเลย ลูกดิ้นเดวเดวเดวอยู่เลย กี่ตัวนี่สามตัวเหรอ
ประตูมันอยู่ตรงนี้
<laughs> แม่มันอยู่นี่อยู่ข้างในหรือเปล่าแม่มันนะ
แม่บอกกันบ้าง
จับไป เออ
อือหือ
จับ
พร้อมก็ ทิ้งเลยครับอาจารย์
ใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้
ขนาดนั้น
ต้องซื้อใหม่หมด